อ่าคุณผู้ชมครับแสดงความเห็นเข้ามาได้ใน Facebook YouTube ของ Voice TV นะครับกำลังไล่ดูความเห็นอยู่กับข่าวที่เราเล่าไปให้ฟังตั้งแต่เบรกแรกนะครับเดี๋ยวหยิบขึ้นมาพูดคุยเพิ่มเติมมีหลายคนเปรียบเทียบแบบนี้ประชาธิปัตย์เป็นแมลงสาบจริงๆไม่ใช่นะคุณเฉลิมชัยออกมาบอกแบบนี้ว่าประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกบฮะ
อือฮึ
กบจำศีล
อืม
อ่า
กบในหม้อต้ม
กบ
ไม่ใช่
ตายไม่รู้ตัว
จำศีล
ไม่ใช่
ไม่ใช่บอกว่ากบจำศีล
ทฤษฎีกบต้ม <laughs> กบต้ม
เอ๊ะคุณเฉลิมชัยเป็นคนพูดเรื่องแมงสาบใช่ไหม
ไม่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 
สสในพรรคคนหนึ่งอะ
ไม่มีสสในพรรคพูดเรื่องแมงสาบ
หรืออาจารย์วิโรจน์
พูดว่าไม่ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
เรื่องเนี้ยสสในพรรคเองไม่
อ่าเป็นคนพูดเอง
ถ้าคนอื่นเรียกเนี่ยมันเป็นการบูลลี่มันเป็นการเหยียด
อ่า
อ่า
ใช่แต่นี่มาจากพรรคเอง
แต่ว่ามันนี่มาจากพรรคเองว่าแมงสาบไม่มีวันตายมันมีวิวัฒนาการ
อ่า ครับ
อ๋อ
ได้อะไรเงี้ยปรับตัวได้เร็ว
แต่ แต่เขาไม่ได้
คือเรียกตัวเองว่าแมงสาบ
ดูในมุมว่าเป็นที่รังเกียจอะไรอย่างนั้นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกตัวเองว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ตายยาก
อ๋อ
อ่า
อ่า แต่คุณเฉลิมชัยย้ำว่า
เป็นกบ
เป็นกบฮะกบจำศีลแต่ว่าหลังจากนี้นะพอได้กรรมการบริหารพรรคใหม่ปุ๊บกบจะไม่จำศีลอีกต่อไปกบจะออกมาจากศีลแล้วนะครับเมษายนนี้หกเจ็ดนะเมษาหกเจ็ดเขาจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคแล้วก็จะขับเคลื่อนประชาธิปัตย์ให้เป็นไปในแนวทางผมใช้คำนี้เลยวันนี้ผมจะทำงานในหลักการประชาธิปัตย์อย่างแท้จริงและจะเอาหลักการกลับมาให้ทุกคนได้ดูกัน
อ่า
อ่าหลักการประชาธิปัตย์คือ
ไม่รู้อ่ะเอามาตราเจ็ดมั้งตอนปีห้าศูนย์เป็นตอนปีสี่ศูนย์ ตอนม็อบพันธมิตร
อันนั้นคือหลักการเหรอ ไม่มั้ง
เป่านกหวีดป่ะหลักการ
ก็จำได้แต่เรื่องพวกเนี้ย
อยู่ในใจเสมอมา
ผมไม่รู้ เพราะว่าทุกครั้งที่การเกิดการเคลื่อนไหวของประชาธิปัตย์อ้างหลักการเสมอฮะ
อ่านะฮะนะขยับอะไรบ้างหนึ่งในเรื่องที่ขยับก็คือการตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์ข่าวสารโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับแน่นอนพี่เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะฮะเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคกทมก็จะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เอ๊ะอันนี้เกี่ยวข้องกับที่เขาแบบเตะนักข่าวออกจากกลุ่มไลน์วะ
อื ม ไม่ไม่ไม่อันนั้นเขาแค่เปลี่ยนกลุ่มใหม่
อ๋อ
แต่เตะออกแล้วสร้างกลุ่มใหม่
ก็เตะ
เตะออก
เคลียร์ใหม่
เคลียร์ใหม่
แล้วเชิญเข้ากลุ่ม
กลั่นกรอง
อ่
ใหม่กลั่นกร
ใหม่อ่า
า
องใหม่
มันกี่สมัยแล้วก็ไม่รู้
ครับครับ
ใช่ใช่
อืมไม่แปลกไม่แปลก
อ่า
คนที่ไม่เกี่ยวก็อยู่ในกลุ่มเยอะก็แบบแก้
อือฮึ
อืม
ใหม่
นะครับนะฮะนี่คุณเฉลิมชัยบอกแบบนี้นะฮะว่า หลังจากนี้พรรคก็จะมีความเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นนะครับมีคนถามว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยได้รับความเชื่อมั่นน้อยลงหรือเปล่าคุณเฉลิมชัยจะต้องแบบเดินสายพบปะประชาชนสมาชิกพรรคเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจไหมคุณเฉลิมชัยยอมรับว่าที่ผ่านมาประชาธิปัตย์ขับเคลื่อนไม่ได้เพราะว่าพรรคไม่มีเอกภาพฉะนั้นตลอดระยะเวลาหลังจากการเลือกตั้งทำให้คนมองประชาธิปัตย์ไปในทิศทางไหนใครจะมาเป็นหัวในการนำพรรคก็จะพาไปทำให้พรรคเนี่ยนิ่งอยู่เหมือนกับเป็นกบจำศีลวันนี้ออกมาจากพรรษาแล้วกบก็เลิกจำศีลแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปคือการขับเคลื่อนประชาธิปัตย์อย่างแท้จริงนะฮะ
อือฮึ แหมน่าเสียดายไม่มีใครถามคุณเฉลิมชัยว่าแล้วคุณชวนจะมีมีบทบาทอะไรต่อจากนี้ หรือว่าให้จำศีลต่อไป เลิกเลิกออกจากศีลแค่บางคนที่เหลือก็จำต่ออะไรอย่างงี้ป่ะ ก็อันนี้ก็ไม่รู้ไม่มีใครถามเรื่องนี้
ทำไมผมได้ยินเสียงหัวเราะแฟนประชาธิปัตย์บางคน
ผมก็ได้ยินพี่ชูวัฒน์
ในไว้มีเยอะนะแฟนคลับประชาธิปัตย์นะฮะ
นะฮะ
ไม่แต่ว่าทีเนี้ยคุณเดชอิศเลขาธิการพรรคคนใหม่เนี่ยเขาก็
อืมอืม ครับ
ตอบคำถามที่เป็นรูปธรรมขึ้นว่าแล้วอีกเมื่อไหร่ล่ะถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
คุณเดชอิศบอกว่าขออีกสักประมาณสามเดือนในการพิสูจน์ตัวเองแต่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบสามร้อยสิบองศานะอาจจะเปลี่ยนแค่เก้าสิบองศาเป็นมุมฉากไม่ได้เปลี่ยนถึงเป็นวงกลมนะฮะ
ครับ อืม อืม อืม
ซึ่งสมาชิกพรรคอาจจะเพิ่มขึ้นถึง สองหมื่น คนในเวลาสามเดือนเป็นสมาชิกตลอดชีพนะฮะแล้วพอมีกกบหชุดใหม่แล้วเนี่ยถือว่าสมาชิกลาออกน้อยมากที่ลาออกไปเนี่ยเป็นจำนวนน้อยแต่ว่ามีชื่อเสียงไงแต่เช็คออกมาในข่าวเนี่ยมีไม่ถึงร้อยคน
ครับ อ่า อืม
แล้วจะเข้ามาอีก
ครับ
ถึง สองหมื่นคนในอีกสามเดือนข้างหน้า
อืม โอ้โห
ยินดีด้วย
อืม นี่
ถึงยุครุ่งเรืองแล้ว
ครับอืม
<laughs> คือโคตรคือให้กำลังใจแล้วกันเอา
ให้กำลังใจไม่เห็นเห็นประชาธิปัตย์ยุคใหม่เราก็ดีใจที่
อ่า
เฮ้ยหน้าใหม่สสหน้าใหม่ก็มาเยอะนะฮะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็มีหน้าเก่าอยู่เป็นทัพหลังเป็นที่ปรึกษา
ครับ อืมครับอ่ะ
นะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็มีโอกาสอยู่ที่เราอาจจะได้เห็นจากการปรับครั้งนี้ก็คือว่ามันสิ้นยุคคุณชวนแล้ว
อือฮึ
อันนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เรื่องใหม่ๆมันงอกเงยขึ้น
ฮะ
อาจจะคุณเฉลิมชัยอาจจะมาเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านหลังจากนั้นพรรคอาจจะรีฟอร์มไปเรื่องใหม่ๆที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
อืมอืม
เราก็ไม่รู้หรอก
อืมอืมอืม
ครับ
แต่ว่า บอกจริงๆไม่เห็น
ครับ
ยังไม่เห็นแววให้นั่นเอง
ฮะ
อืมนะฮะส่วนสถานการณ์ในเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่ายังคงมีความตึงเครียดกันอยู่ก็เลยทำให้คุณนพดลปัทมะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าตอนนี้ติดตามสถานการณ์ในเมียนมาอยู่นะฮะแล้วก็มีพัฒนาการไปอย่างมากเพราะว่าทางกรรมาธิการต่างประเทศก็ได้เชิญทั้งกรมเอเชียตะวันออกกระทรวงการต่างประเทศแม่ทัพภาคที่สามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จังหวัดตากเนี่ยมาหารือกันนะครับแล้วก็มีข้อเสนอห้าข้อไปยังรัฐบาลในการรับมือกับการสู้รบในเมียนมานะครับเรียกร้องให้รัฐบาลทำงานในประเด็นเหล่านี้อย่างเข้มข้นนะครับก็เป็นฉันทามติห้าข้อหรือว่า five point consensus ที่จะ ว่าด้วยเรื่องของการให้รัฐบาลเมียนมาปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองแก้ปัญหาอย่างสันติเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง ให้ประเทศไทยเนี่ยทำงานกับภูมิภาคอาเซียนให้มากขึ้นรวมถึงพูดคุยกันกับสองประเทศที่มีบทบาทกับเมียนมาไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือว่าจีนก็ตามนะฮะ
ครับซึ่งผมได้ยินมาว่าทางกรรมาธิการและสสบางท่านเองก็พยายามวิ่งอยู่วิ่งไปทางฝ่ายการเมืองของทั้งอินเดียและจีนเพื่อมาช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะฮะเพราะว่าไทยเองก็สามารถเป็นข้อต่อสำคัญระหว่างสองประเทศนี้ได้แต่ทีเนี้ยผมมาดูที่คุณนพดลเขาเสนอว่าให้รัฐบาลตั้งกลไกภายใต้สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ให้เฝ้าสังเกตติดตามและประเมินผลสถานการณ์ความรุนแรงในเมียนมาอย่างทันท่วงทีเมื่อไหร่เลขาสมช.จะได้
อืม ครับ อืม ตอนตอนนี้ยังไม่ได้หรอ
ยังไม่ได้เลยนะ
เป็นรักษาการอยู่ปะ
ตอนนี้เป็นรักษาการอยู่
อ๋อ
นะครับ เพราะ
ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะใช้วิธีรักษาการไปเรื่อยๆเหมือนที่สมัยหนึ่งคุณวิสิทธิ์ก็มีปัญหาเรื่องการโยกย้ายนี่แหละไขว้กันระหว่างตำรวจ
อืม โอ้โห อ่า
อ่า
กับสมชอะไรเงี้ย
ครับ
นั่นนะ
สุดท้ายก็รักษาการอธิบดีตำรวจไปเรื่อยเอ้ย
อืม
กรมสำนักผบตรไปเรื่อยๆ
อืม อ่าฮะ
ครับครับ
ก็
อืม
ไม่แน่ใจว่าก็จะใช้วิธีนี้หรือเปล่าเพราะมันไม่งั้นแล้วก็ทำงานจะเป็นอุปสรรค
อืม
ครับ
อืม
แล้วมันก็อาจจะไปแบบพูดง่ายๆไปไปทำให้บางคนผิดหวัง
ครับ
อยู่กันแบบนี้อาจไม่ จริงๆก็ไม่ดีนะมันก็ไม่ถูกอะแต่ว่าก็
อืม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 
ถ้ามันลงตัวถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็คงจะตั้งเอางี้พูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าบทบาทพม่าท่าทีของรัฐบาลไทยต่อประเด็นปัญหาเรื่องเมียนมาเนี่ย
ครับ
ยังไม่ค่อยเห็นอะไร
อืม
ครับ
เท่าไหร่
ครับ
อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าจัดทัพอยู่
อืม
พูดว่ารัฐบาลจัดทัพอยู่เพราะว่าองคาพยพของเมียนของการดิวเรื่องเมียนมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันเป็นองคาพยพที่ฝังมานานจากรัฐบาลเก้าปีประยุทธ์
อือฮึ
ครับ
คุณดอนเนี่ยอยู่มานานมาก
อืม
ครับ
เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมานานนะ
อืม
เอ่ออะไรนะทูต ตัวแทนการเจรจากลายเป็นคุณพรพิมลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมชื่อพรพิมลไหมถ้าจำไม่ผิด
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยคือทั้งหมดเนี่ยมันมีการวางหรือว่ามีมีบิ๊กเนมที่เป็น อะไรล่ะเขาเรียกอะไร มือไม้ประสานงานด้านการค้า
อืม
และและอะไรที่มันดูลึกๆลับๆหน่อยอย่างเช่นอุปกิจอยู่ในสวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อือฮึ
อืมอืม
ผมว่าผมว่ารัฐบาลนี้อยากจะเชื่อนะยังไม่ไม่รู้วงในเหมือนกันว่าเขา
ครับ
อืม
กำลังพยายามเขาจัดทัพ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพม่าอยู่
ครับ
อืมอืม
อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมแล้วเรื่องต่างประเทศเนี่ยมีเรื่องอะไรเซลแมนเราไปเอเปกไปญี่ปุ่นเนี่ยบทบาทเซลแมนชัดมาก
อ่า
อืม
บทบาทเรื่องการช่วยเหลือ
ครับ
เขาเรียกอะไรเป็นช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอล
อืม
อืม
จากสงครามอิสราเอลเงี้ยก็เป็นบทบาทที่ชัดแต่บทบาทในเชิงรุกที่จะเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาค
อืม
อืม
อันนี้ยังไม่เห็นและเป็นความท้าทายว่ารัฐบาลนี้จะสามารถทำการต่างประเทศให้เป็นแบบนั้นได้หรือไม่
อืมแต่เรื่องเมียนมาถ้าจะให้ผมมองแบบชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งนะไม่ไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งอะไรมากผมคิดว่าคงต้องรอจีน
อืม อืม
อันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าสถานการณ์ในเมียนมามันไม่ได้เหมือนกับสถานการณ์ในซีกโลกนู้นที่อเมริกาเข้ามามีบทบาทชัดเจน
ครับ
ตอนนี้จีนก็พยายามทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ประสาน ประสานทั้งทางรัฐบาลทหารพม่า
อ่า
แล้วก็กลุ่มปลดแอกกลุ่มของประชาชนอะไรเงี้ยคือเดินไปสองทางผมรู้สึกว่าไทยต้องรอ กระแสลมตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
อืม
อืม
ก็มันมีลมตรงนั้นน่ะพัดพัดอยู่
อืม
ในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมันเกี่ยวโยงกับเรื่องจีนอยู่แน่ๆ
ครับใช่
บทบาทของอินเดียก็มีบทบาทของอเมริกาก็มีปัญหาก็คือว่าเรา เรายังไม่ได้มาพูดเรื่องพม่ากันแบบตรงๆวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเทปช่วง
อืม
ช่วงที่เราหยุดยาว
ปีใหม่ อ่า
จะมีเรื่อง
อ่า
พม่าแบบเต็มเต็ม
อ่า
ใช่ฮะ
ใครที่ไม่ได้ตามแล้วรู้สึกว่ามันสำคัญแต่ไม่ได้ตามมาแล้วตั้งแต่แรกก็จะงงๆเลยนะ
อืม
มาตามเทปช่วงปีใหม่ของเรา
อืม
อืม
จะชัดทุกถ้อยทุกลำดับให้ฟังเลย
อืม
อืม
อย่างชัดแล้วก็จะเห็นภาพทั้งหมดแต่ว่าบทบาทของไทยเนี่ยยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าเราจะรื้อฟื้นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้สถานะของพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้ได้หรือไม่
อืม ครับ อืมครับ
พี่จะว่า spoil ละ spoil เทปปีใหม่ละ
อืมเฮ้ยแต่ว่าเรื่องของเมียนมานี่คุณผู้ชมให้ความสนใจนะถ้าเทียบ ยอดรับชมเป็นคอนเทนต์ย้อนหลังอ่ะก็ถือว่าเมียนมานี่ยอดวิวสูงพอสมควรสำหรับช่องเรา
ครับ ใช่ใช่ เพราะเราไม่รู้อะไรเลยไงฮะเกี่ยวกับ
เออ
ไม่รู้อัปเดตอะไรเลยเกี่ยวกับเมียนมาน้อยมากฮะ
ครับครับ เมื่อกี้ที่พี่ชูวัฒน์บอกคุณพรพิมลกาญจนลักษณ์ครับเป็นผู้แทนพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมัยคุณดอนที่ตั้งขึ้นมาแล้วมีผลทันทีก็คือไปเจรจาพูดคุยกับเมียนมานะครับแต่แต่ไม่ต้องถึงขนาดเอาคุณดอนกลับเข้ามาใช่ไหมมาช่วยมาช่วยงานเพราะว่าสัมพันธ์กันตั้งแปดปี
โอ้
ว่าการสัมพันธ์กับพม่าแบบนั้นนะมันทำให้สถานะ ในอาเซียนเราสูญเสีย
อือฮึ
แย่คือพูดจริงผมว่าเก้าปีที่ผ่านมาการต่างประเทศเราแย่มาก
ครับครับ
ครับ
อืม
เราดูคุณปานปรีนะครับว่าจะดำเนินงานเรื่องนี้ยังไงบ้างส่วนเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำครับหลังจากที่คณะกรรมการไตรภาคีออกมายืนยันมติเดิมนะฮะเรียกว่าเป็นการหักสิ่งที่คุณเศรษฐาเนี่ยได้บอกกับคณะกรรมการไตรภาคีไว้ว่าให้ไปใช้สูตรใหม่ในการคำนวณเพราะว่าถ้าขึ้นบาทสองบาทเนี่ยไข่ครึ่งครึ่งฟองก็ซื้อไม่ได้
อืม
คุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเข้าใจนะสิ่งที่ดำเนินการอะไรได้บ้างในฐานะรัฐบาลก็สามารถแสดงความเห็นได้ในช่วงการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยก็หาเสียงไว้ว่ารัฐบาลมีสิทธิ์รับฟังความเห็นซึ่งคณะกรรมการก็มีหน้าที่ตามกฎหมายจะเห็นด้วยกับรัฐบาลหรือไม่ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการไตรภาคีเป็นเอกสิทธิ์ไปแทรกแซงไม่ได้นะครับแต่รัฐบาลจะไม่หยุดแสดงความเห็นโน้มน้าวเพราะเรื่องเอ่อเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยพูดคุยกันได้ไม่มีข้อบังคับไหนที่ระบุว่าปีหนึ่งจะมีการพิจารณาขึ้นค่าแรงเพียงครั้งเดียว กลางปีอาจจะมีอีกใช่ไหมถ้า มันก็มีความเป็นไปได้
ก็ ก็มีความเป็นไปได้ก็อันนี้ก็พูดง่ายว่าเป็นเป็นแนวทางที่รัฐบาลจะ พยายามทำให้ได้ตามที่ตัวเอง อยากให้เป็น
อ่า
ก็คืออยากให้ค่าแรงขึ้นแต่ไตรภาคีไม่ยอมขึ้นก็จะใช้วิธีนี้
ครับ อ่า
มันมันอยู่ที่การเจรจากันไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเกิดเจรจาไปพร้อมกับที่รัฐบาลพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจให้แบบภาพรวมมันพอไปได้ อาจจะโน้มน้าวได้ง่ายขึ้นว่าเฮ้ยตอนนี้เราพลิกฟื้นเศรษฐกิจกลับมาแล้วนะ
อ่า
ทั้งสามฝ่ายลองคิดอีกทีนึงว่าขึ้นได้ไหม
ครับ ครับ
อ่ะ
อืมอืมอืม
ไม่แน่
โอ้แต่
แล้วก็
แต่
แบบ
อ่าต่อเลยครับ
ไม่ผมแค่บอกว่าหมอชัยเขาตอบได้แบบ รักษา รักษารักษาน้ำใจได้ดี
อ่าอ่า
ก็เออ ก็ก็ใช่คือผม
แบบรักษาน้ำใจแบบ
รักษาน้ำใจถูกก็
เก็บเยื่อใย
อาจจะเป็นแนวทางหนึ่ง
หรือเปล่า
อืม
ทำให้มันนุ่มนวล
อืม
อืม
ก็คุณก็ขึ้นหลายครั้งหน่อยแล้วกัน
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยพูดกันแบบบ้านๆนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมอยากให้มันเป็นหมุดหมายสำคัญที่รัฐบาลนี้แสดงภาวะผู้นำเลย
อืม
อืม
ต้องหาวิธี เขาเรียกว่าอะไรเด็ดขาด
ครับ
กับการจัดการเรื่องนี้
อืม
มีวิธีไหมเช่นโปะโละเลยกรรมการไตรภาคี
อ่า
ไม่งั้นแล้วเนี่ย แค่กรรมการไตรภาคี
ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเดียวก็คือเรื่องค่าแรงเนี่ย
ครับ อืม
สามารถหักกับนายกได้ขู่นายกได้
อ่า ครับ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดได้
อืม
ไม่ต้องถวิลเปลี่ยนสีไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นน่ะ
อืม
อืมอืม
ต่อไปเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆถ้าเรื่องนี้แค่นี้ก็เป็นอุปสรรคแล้ว
อืม ใช่ใช่นะครับคุณชัยบอกแบบนี้ด้วยนะครับว่าคงไม่ใช่นายกเพียงคนเดียวนะส่วนตัวเชื่อว่าในคณะรัฐมนตรีก็มีความเห็น
อืม
คล้อยตามกับนายกที่ต้องการให้มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกหลายคนนะครับจริงอยากให้ไปฟังสัมภาษณ์อาจารย์แลใน Talking Thailand สักวันสองวันที่ผ่านมาที่อธิบายเรื่องนี้โอ้โหน่าสนใจมากคือจะไปดูถึงโครงสร้างของคณะกรรมการไตรภาคีครับที่บอกว่ามาจากนายจ้างลูกจ้างเนี่ยถ้าการมามันไม่มีความเป็นธรรมและมันไม่สามารถสะท้อนของของตัวแทนของกลุ่มต่างๆได้ดีเนี่ยอย่างไตรภาคีเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
ครับ อืม อ่า
มีจริงหรือเปล่า
อืม
มีใครมาประชุมเหรอ
แล้วมันเป็นข้อสรุปของแต่ละจังหวัดจริงไหม
อืม
เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากไปดูใน Talking Thailand ได้นะครับ
อืม
อ่ะรอติดตามกันต่อไป
อาจารย์แรกก็รู้สึกว่าจะเสนอให้ exercise อำนาจเลย
ใช่
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไม่งั้นจะมีรัฐบาลไปทำไม
อืม
ใช้คำนี้
ผมถามว่าแล้วรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหายไปไหนในวงสนทนาอันนี้
ยังอยู่แถวดินแดง <laughs> แต่ไม่รู้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่หรือเปล่า
ให้ให้นายกลงมาเล่นเองเลยผมว่าบางทีมันก็แบบสะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกัน
ครับครับ
ว่านายกพูดอะไรออกไปแล้วแล้วโดนหักมันเสียรังวัดทางการเมืองของตัวนายกเอง
อืม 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 อืม
นะฮะ
ใช่ครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันเพราะว่าหลายคนเข้าใจผิดจนคุณสุริยะต้องออกมารีบแก้ไขเรื่องนี้นะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับบอกว่าขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยนะครับที่สื่อสารผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปเกี่ยวเรื่องของการจัดเก็บภาษีน้ำมันเบนซินเพิ่มห้าสิบสตางค์ต่อลิตรในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลก็คือจะนำเข้าไปกองทุนนโยบาย หนุนหนุนกองทุนนโยบายพลังงานเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายโดยบอกว่าไม่มีแนวคิดนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยเด็ดขาดนะครับ
ครับ
เหมือนกับว่า ขึ้นภาษีน้ำมันเบนซินเพื่อให้คนเนี่ย ไปใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มมากขึ้น
อ่า อืม
อ่ายืนยัน
คือนำเงินภาษีดังกล่าวเนี่ยไปสนับสนุนนโยบายค่ารถไฟฟ้ายี่สิบ
อ่า ครับ
อืม
บาทตลอดสาย
อืม
หรืออาจจะไปทำอะไรพูดง่ายไปส่งเสริมระบบราง
อ่า
เอาเงินภาษีรถยนต์ไปส่งเสริมระบบราง
อ่าอ่า ครับครับ
เดี๋ยวนะ มันเป็นข่าวด้วยเหรอเรื่องเนี้ย
นั่นดิ
ผมเห็นอยู่วันสองวันเนี่ยคือคนเขาจะรู้สึกว่าเอ้า บังคับกันอย่างนี้เลยเหรอคือ
มีเหรอมีดราม่ามีเรื่องนี้ไหม
มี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 
คือผมเห็นข่าวคือคุณสุริยะมาขอโทษเลยอันนี้คือข่าวแรกที่ผมเห็น
อืม
เออเนี่ยผมก็ไปเห็นข่าวแรกผมก็เลยคิดว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้โยนหินถามทางฮะ
อืม เดี๋ยวก่อนนะจากกรณีที่สื่อไม่รู้สื่อไหนนำเสนอข่าวประเด็นกระทรวงคมนาคมมีแนวคิดจัดการเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินเพิ่ม
อ่าอ่าไม่รู้สื่อไหน อืม อืม
ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทต่อลิตรเฉพาะสถานีน้ำมันในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล
ครับ อืม
เพื่อนำเข้ากองทุนรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายนั้น
อ่า
สื่อไหนรายงานยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ สื่อไหนครับ
ปรากฏ
วอย
ปรากฏคุณผู้ชมไปแคปหน้าจอไว้แล้วไว้รายงานฟัง
วอยรายงาน
เออ
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะข่าวเยอะนะฮะ
นะ นะ นะฮะ
ซึ่ง เอ่อถ้า ถ้ามันเป็นการโยนหินถามทางนะ
ครับ
ผมจะตอบว่าทำเลยครับ ไม่ต้องขอโทษฮะแนวคิดนี้ดีมาก
ให้ขึ้นภาษีไปเลย
เขาเก็บภาษีเบนซินห้าสิบสตางค์ต่อลิตรในพื้นที่กทมและปริมณฑล
อ่า ปริมณฑลอ่า
อืม
เพราะมันมีรถไฟฟ้าเฉพาะกทมและปริมณฑล
ครับ
ครับ
อันเนี้ยเป็นภาษีพูดง่ายๆว่ามันยืนเบสอยู่บนท้องถิ่นด้วย
อ่า
อ่า
อ่าเฉพาะปั๊มที่ขาย
ครับ
อะไรตรงนี้
อืม
ถูกต้องแล้วก็คือว่าต้องส่งเสริมให้คนใช้รถน้อยลง
อืม
ใช่
แล้วรถไฟฟ้ามันเพิ่มขึ้นรถสาธารณะมันเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าอย่างเดียวมัน
ใช่ อืม
อาจจะต้องตีความไปถึงรถสาธารณะด้วย
อืม
อนาคตมันอาจจะต้องบล็อกรถเข้าพื้นที่ใจกลางเมืองด้วยซ้ำ
อ่า
เออเออ
ครับ
เออหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องทำเพราะฉะนั้นผมไม่อยากเรียกคำนี้ข่าวนี้ว่าเป็นคำขอโทษ
อืม อ่า
อืม
แต่ข่าวนี้น่าจะต้องเรียกว่าโยนหินถามทาง
อ่
อืม
งบ
า
ภาษีน้ำมันเนี่ยจริงๆสองแสนล้านเองนะสรรพสามิตทั้งประเทศนะ
อ่า ครับ ครับ
ทั้งดีเซลเบนซินรวมกันแล้วเนี่ยสองแสนล้านเอง
อืมอืมอืม
ก็ในกทมถ้าจำกัดเฉพาะเบนซินและเฉพาะในกทมและเพิ่มแค่ห้าสิบสตางค์เนี่ย ภาษีน้ำมันประมาณเจ็ดบาทกว่าเนี่ย
ครับ
เพิ่มห้าสิบสตางค์เนี่ยมันเล็กน้อยประมาณ สองสามพันเองแต่ว่าอย่างน้อยในทางสัญลักษณ์แล้วเริ่มต้นแล้ว
อืม
มันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วที่จะบอกว่า
อืม
รถยนต์ต้องลดการใช้
ครับ
ต้องมาใช้รถสาธารณะเพิ่มขึ้น
แต่การขึ้นภาษีแบบนี้เนี่ยมันจะจูงใจพอหรือเปล่าพี่ชูวัฒน์เพราะว่าต้องยอมรับว่าระบบขนส่งในกรุงเทพปริมณฑลมันไม่ได้แบบเชื่อมโยงกันสมบูรณ์
แล้วแล้ว
ถ้าถ้ามันเชื่อมโยงแบบสมบูรณ์อ่ะเชื่อแน่นอนว่าคนน่ะ
ก็จะทำให้มันสมบูรณ์
จะจะขึ้น โดยใช้เงิน
โดยใช้เงินก้อนนี้
อ่าไปพัฒนาเพิ่ม
อืมซึ่งไม่รู้ว่าในความเป็นจริงแล้วมันจะมากเพียงพอหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่เริ่มเนี่ย
อ่า
มันก็จะทำให้เออ เขาเรียกอะไรมันก็มันมันก็จะมีการบิดเบี้ยวในเรื่องของการ
อ่า
สิทธิ์ในการเดินทางอยู่พอสมควรอ่ะ
ครับครับแล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้นสักที
อืม
เอาง่ายๆนะเขาบอกว่าเอาเงินภาษีที่เพิ่มจากเบนซินเนี่ยเข้ากองทุนเพื่อสนับสนุนนโยบายค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายนั้น
อืม อืม
แปลว่าสายสีน้ำเงินกับสีเขียวมีความหวังแล้วหรอ
อ่า
เจรจาได้แล้วหรอถึงจะมีการเก็บภาษีเพิ่มมาอุดหนุนตรงนี้ผมว่าเอาล็อกนี้ให้แก้ให้ได้ก่อนไหมสร้างความมั่นใจให้ประชาชนก่อนไหมว่าสีน้ำเงินสีเขียวมาแน่นอนแต่เราขอเก็บภาษีเพิ่มนิดนึงเพื่อไป
อืมอืม อืม อืม
อะไรเงี้ยอืมแต่เนี่ยคือ
อ่า ไปอุดค่าเดินทางส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้เหมือนโยนหิน แล้วหินก็ตกใส่ไว้เหมือนเดิม
อืม ก็ เอาเหอะ ผมคิดว่าไม่ต้องขอโทษหรอกผมว่ามันเป็นแนวคิดที่แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะในจังหวะนี้เพราะจังหวะนี้ต้องการลดรายจ่ายทั้งหมด
อ่า ครับ
อืม
ใช่ใช่
ต้องการสร้างบรรยากาศของการลดรายจ่าย
อืมอืม
ก็จังหวะนี้ไม่มีแต่เอาเป็นว่าเรารับรู้กันไปว่าคมนาคมมีแนวคิดเรื่องนี้อยู่
อืม
แต่เก็บไว้ก่อนยังไม่แบบ เผยออกไปนะฮะ
ให้คนเริ่มเตรียมตัว
อืม
เวลามีเรื่องนี้คนจะได้สนับสนุนจะได้ไม่ต้าน
ฟังซาวเสียงแป๊บนึง
ผมว่าอันนี้โยนหินถามทาง
แน่นอนนะ
อยู่ดีออกมาขอโทษเนี่ย
ใช่เฮ้ยเราก็ได้ยินข่าวนี้วันสองวันแล้วนะเราก็เห็นมีคนแสดงความเห็นอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้แหละว่าทำระบบคมนาคมให้มันเชื่อมโยงกันให้มันดีเพื่อเป็นแรงจูงใจให้คนไปก่อนดีกว่าไหมที่จะมาเริ่มต้นด้วยการเก็บภาษีใช่ไหมล่ะนะครับอ้าวสงกรานต์ครับไม่ใช่สงกรานต์ธรรมดาเมษายนปีหน้าหกเจ็ดจะเป็นมหาสงกรานต์เป็น
ให้ ให้น่าใช้ก่อนอืมอืมอืม
Water World World อะไรนะ Water World Festival
World Water Festival
อ่า World Water Festival นะครับคุณแพทองธารชินวัตรนะฮะคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีซึ่งเป็นคณะทำงานของ ซอฟต์พาวเวอร์เมื่อวานไปที่กระทรวงมหาดไทยนะครับก็ไปประชุมพร้อมกับคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ก็มีบรรยากาศคล้องพวงมาลัยใช่ไหมพวงมาลัยคล้องคอเป็นดอกรัก
ปีนี้สงกรานต์บ่อยนะ
เออสงกรานต์บ่อย
สงกรานต์แบบหลายเดือนแล้วนะสงกรานต์
อ่าให้ให้ได้บรรยากาศนะ
ฮะ
winter ยังไม่จบ
สงกรานต์ซะแล้ว
water มาแล้ว
โอ้โห water
ไม่มันต้องเตรียมความพร้อมไง
สารมันตอนหนาวๆเลยได้ไหม
เนี่ย
โอ้ยเย็นตายเลยอ่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นสีสันนะก่อนเข้าร่วมการประชุมกันนะครับก็ไปประชุมกับกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามหาดไทยนี่เขาดูทั้งจังหวัดอ่ะดูดูทั้งประเทศไง
ครับ
ไปประชุม video conference กับผู้ว่ากับนายอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ไปรับฟังความเห็นว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยอยากให้คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าให้รัฐบาลเนี่ยได้ทำอะไรบ้างเพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับไปอุ๊ย
อืม
เห็นภาพนี้แล้วตกใจอ่ะ
ทำไมครับ
ทำไมล่ะฮะ
มันเหมือน อยู่ในตึกบัญชาการเหรอฮะ
โอ้ เหมือนตึกบัญชาการ อ่า
อ๋อ
แบบตำแหน่งการนั่งมันแบบ
เขาเป็น
มันได้เลย
เนี่ย
เขาเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ไง
เนาะ คณะอ่าใช่
อ่า
อ่าซึ่งประธานซอฟต์พาวเวอร์มีกรรมการหลายคน
ใช่ ครับ
ครับ
อ่าซึ่งก็จะมีกระทรวงต่างๆด้วย
นะฮะ
แต่ว่านั่งข้างๆรัฐมนตรีเลย
อืม
อืม
ว่าการเลย
ครับ
นะฮะ เพื่อให้ถ่ายรูปง่ายๆไงนะไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ่า ใช่
นะอย่าไปคิดมาก
ใช่ นะครับ
ทำไมอ่ะนั่งข้างๆเศรษฐาก็นั่งเอาจะบ่อย
โอเค โอเคโอเคโอเค อ่ะจบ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 ไม่แต่ว่าเรื่องสงกรานต์เนี่ยกลับมาเรื่องสงกรานต์
อ่าเรื่องเรื่องสงกรานต์
คือยังไม่ได้เห็นว่าเอ้ยมันจะมีโครงการอะไรหรือยังไงมันมีแค่ที่ทางประธานอนุกรรมการด้าน
อืม
festival ออกมาบอกว่าแนวทางเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
จะมีการตั้งคณะทำงานทำหน้าที่ชูสงกรานต์ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อืม
ตลอดเดือนเมษา
อืม
และจะผลักดันให้เป็นหนึ่งในสิบสุดยอด festival ของโลก
ครับ
นะ
อืม
และตั้งเป้าหมายที่จะสร้างรายได้ให้ประเทศ สามจุดห้า หมื่นล้านบาท
ครับ
เสนอข้อมูลที่ให้จัดที่ท้องสนามหลวงและมีขบวนพาเหรดจากถนนราชดำเนินไปที่สนามหลวงระหว่างวันที่สิบสองถึงสิบห้า
อืม
ซึ่งวันที่สิบสองจะเป็นเขาดาวที่สนามหลวง
อืม ครับ
เขาดาวไปสู่สงกรานต์เงี้ยนะ
อืมอืมอืม
แล้ววันที่สิบสามถึงสิบห้าเนี่ยจะเป็นขบวนพาเหรดและกิจกรรมต่างๆด้วยการสนับสนุนจากภาคส่วนทั้งเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดอืม ประมาณนี้โดยเบื้องต้น
ครับก็มีงานใหญ่ยกตัวอย่างนะคุณผู้ชมยกตัวอย่างเช่นขอนแก่นจะมีถนนข้าวเหนียวอ่าเชียงใหม่มี Water Festival นะครับอ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็หวังว่าจะดึงชาวมาเลเซียสิงคโปร์เข้ามาเที่ยวในบ้านเราด้วยเพราะว่า
อืม ครับ
สถิติที่ผ่านมาเนี่ยมาเลเซียเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยวันนี้เราก็เพิ่งรู้นะ
อืม อืมอืม
นะครับติดตามกันแต่ยืนยันใช่ไหมพี่ชูวัฒน์ไม่ใช่ศาสตร์กันที่ราชดำเนินสามสิบวัน
ใครไป
อันนี้โยนหินถามทางไหม
คือไม่มีหรอกไม่มีใครก็ทำอย่างนั้นหรอก คือผมก็ไม่เข้าใจว่าข่าวมันออกมาแบบนั้นแล้วเข้าใจไปแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
ตัวเปื่อยหมดวันนี้
ศาสตร์ทั้งเดือน
ไม่หรอกผมคิดว่าเขาเอาต่อเอามาร้อยเรียงแล้วมันก็จะทำให้เห็นถึงตัวตนอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของในภูมิภาคต่างๆงานวันไหล
ครับ ครับ
งานที่ขอนแก่นงานที่เชียงใหม่มันก็จะโชว์อัตลักษณ์แล้วคุณ
อืม
คุณอยากรู้จักประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่มีแค่กรุงเทพ
ครับ
สงกรานต์ไม่ได้มีแค่กรุงเทพ
อืม
ไม่ใช่แค่สาดน้ำสนุกสนุกมีปืนไล่ยิงกัน
อ่า
อ่าซึ่งก็มันก็ดูสนุกสนานดีใช่ป่ะมันก็ดูทันสมัยดีแต่ว่ามันมีมุมแบบเอ่อที่คุณไปสัมผัสได้ในความสนุกสนานแบบอีสาน
ครับ
ครับ
ความสนุกสนานแบบเหนือ
ใช่ น่า
อืม
ใช่ไหมที่ก็ตอนโยนตอนโยนหน่อยอะไรเงี้ยสวยงามพลิ้ววิจิตรหน่อย
นะฮะ
อืม
อืม
แล้วคุณก็จะมีความสวยงามแบบ ย่านการค้านิดนึงอย่างที่พัทยาบางแสนหรือแบบประเพณีโบราณเลยอย่าง
อืม ครับ
อะไรนะสมุทรปราการอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
ถ้ามันทำให้มันติดตลาดได้เนี่ย
วันไหลวันอะไรเงี้ย
ถ้าผมเป็นคนฝรั่งมังค่านะ
ครับ
ถ้าผมมีเวลาสักเดือนหนึ่งในชีวิต
อืมอืม
ถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะมาตามรอยประเทศไทย
อ๋อ
ผมจะไม่ได้เที่ยวแค่กรุงเทพละ
ครับเวียนไปเลย
ผมก็จะเดินตามเลยให้มันหนึ่งเดือนเนี่ย
อ่า ครับ
ไปมันผมก็จะรู้จักประเทศไทยผ่าน festival
อืม
อืม
เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์
อืม ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องร้อนนะที่ไม่รู้ว่าน้ำจะมาดับได้หรือเปล่ากรณีของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วโหหลายฝ่ายถามกันว่าจะกลับราชทัณฑ์ไปที่เรือนจำเมื่อไหร่ยังไงนะแล้วก็มาดูระเบียบของราชทัณฑ์ด้วยนะครับมีคำชี้แจงเพิ่มเติมเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้าครับ